กิดอะไรขึ้นนะคะ ศิลปินแนวหน้าระดับเมืองไทยมาคอมเมนต์ถึงอ๊ะอายแบบนี้พี่น้องคะ โอ้โห หลังจากที่เพลงของอาย สุณพรเนาะ ใจเซาะบนเกาะนาคีนะคะ ได้ทำการปล่อยออกสู่ภายโลกกว้างเนาะ สำหรับในประเทศไทยนี้พี่น้องคะ อยากจะบอกว่าแฟนคลับนะคะ ให้การตอบรับ ให้การซัพพอร์ตสนับสนุนดีดีพี่น้องคะ แล้วที่สำคัญนะ เพลงนี้ติดหนึ่งในมาแรงด้วยพี่น้องคะ แล้วไม่พลาดในวันนี้คือจะมาพูดให้ฟังว่าจะไปเห็นศิลปินพี่น้องคะ ก็คือเป็นศิลปินที่แบบว่า ถือว่าเป็นศิลปินที่โด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยเลยก็ว่าได้ นั่นคือพี่ตั๊กแตน ชลดานั่นเองพี่น้องคะ โอ้โห ไม่มีใครไม่รู้จักท่านคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ที่มีน้ำเสียงอันไพเราะมากๆเลย แล้วเป็นเจ้าแม่แห่งวงการเพลงลูกทุ่งพี่น้องเอ๋ย หลายท่านหลายคนนะคะ อาจจะเห็นหรือไม่เห็น ก็สามารถมาดูได้คลิปนี้พี่น้องคะ ว่ารู้สึกปลื้มใจมากๆ ที่แบบว่าพี่ตั๊กแตน ชลดาเนาะได้มาคอมเมนต์ถึงอ๊ะอาย สกุณาภรณ์แบบนี้ พร้อมทั้งคอมเมนต์ใน YouTube พร้อมทั้งคอมเมนต์ใน Facebook อีก โอ้ พี่น้องคะ ดูดิ ดูคนรัก คนเมตตา คนที่แบบว่าเพิ่นแบบว่าฮักเพลงอีหล่า พี่น้องเบิ่งซอยกันแน่ หลากหลายมากๆเลยเนี่ย แล้วพี่ตั๊กแตน ชลดานะพี่น้องคะ อยากจะบอกว่าผลงานเพลงนะคะพี่น้องของเพิ่นเนาะ นับบ่ถ้วนพี่น้องคะ หลากหลายอีหลีพี่น้องเอ๋ย เนี่ย หลากหลายจริงๆ แล้วหลายท่านทุกคนคงจะรู้แหละว่าพี่ตั๊กแตน ชลดานั้นเป็นใคร ร้องเพลงอะไรยังไงเนาะ เพราะว่าคือจั่งแหละพี่น้องคะ อีสานบ้านเฮาเนาะเนี่ย เพิ่นก็ได้ร้องเพลง พี่ตั๊กแตนได้ร้องเพลงแบบหลากหลายมาก และเป็นเพลงที่ไพเราะมากๆ แล้วเพลงแต่ละเพลงนะคะพี่น้องคะ ล้านอัพขึ้นมากๆเลย แล้วทีนี้ค่ะ เรานะคะได้ไปเห็นเนาะ เพราะว่าทางบอสนกพงศกรนะคะพี่น้อง ได้อัพเป็นความรู้สึกเนาะ เป็นความรู้สึกว่าเกิดอีหยังขึ้น เป็นหยังเพลงอีหล่าคือได้แบบว่า คือได้แบบปังดังทะลุปานนี้ แล้วทีนี้ได้ไปเลื่อนดูคอมเมนต์ พี่น้องคะ บังเอิญมาก พี่ตั๊กแตน ชลดานะคะ ได้ออกมาคอมเมนต์ แล้วเป็น Facebook ส่วนตัวของพี่เขาเจ้าเลยพี่น้อง ของพี่เพิ่นเลยเนาะ เพิ่นมาคอมเมนต์ แต่ว่าขออ่านเป็นโพสต์ของบอสนกก่อนเนาะ ที่ว่าได้ออกมาโพสต์หว่างประมาณ 4 ชั่วโมงที่แล้วพี่น้องคะ บ่โดนพี่น้องเนาะ ออกมาโพสต์ว่า มันเกิดอีหยังขึ้นกับค่ายเพลงน้อยๆของเฮา ยอดวิวอีหล่าคือไปเร็วคักแท้ 160,000 จะเข้า 200,000 แล้ว ปล่อยบ่ถึงชั่วโมง บ่แม่นสิล้านแตกมื้อนี้มื้ออื่นบ่ลูก นี่แหละค่ะพี่น้องคะ น้ำตาพ่อสิไหลแล้ว ย่านึกว่าแม่นไห้แล้วบ่ นี่นะพี่น้องเนาะ พร้อมกับแฮชแท็กเพลงข้างล่างพี่น้องคะเนาะ แล้วก็เป็น เป็นเบื้องหลังเป็นบ้านหลังบ้านของแอปแดงก็คือ YouTube นะคะพี่น้องคะว่าเออเนี่ยมันเป็นแบบว่าคนยอดดูคือเยอะมากนะ เนี่ยพี่น้องคะ160,000ถ้าในพ่อ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอยู่พี่น้องเอ้ยแล้วทีนี้นะคะ มาเลื่อนคอมเมนต์ทีนี้ เนี่ยพี่น้องคะขึ้นมาคอมเมนต์แรกเลย ตั๊กแตนชลดาพี่น้องคะเพิ่นนะคะได้มาคอมเมนต์ถึงอีหลาเนาะบอกว่าเออสุดยอดเลยอายสุนพร เป็นกำลังใจให้นะ นี่แหละพี่น้องคะแล้วทีนี้เนาะบอสนุกนะคะออกมาคอมเมนต์บอกว่า ขอบคุณครับพี่แตนคิดฮอดเอยเดอร์นี่แหละค่ะพี่น้องคะแล้วทีนี้ พี่ตั๊กแตนชลดานะคะ ก็ออกมาคอมเมนต์ต่ออีกบอกว่าเม่นแล้วเด้อได้YouTube ลูกสาวโตสวยมากๆเลย ลูกสาวโตมากๆ สวยด้วย มาหาป้าแตนครับลูกก็คือบอสนกนะคะ ได้แท็กเฟซของน้องแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยมาหาป้าแตนลูกเพราะว่าป้าแตนน่ะพูดถึงอาสกุณาพรอย่างนี้นะลูกนะ มาแบบมาบอกมากล่าวมาแบบขอบคุณเออเนี่ยค่ะพี่น้องคะถึงเรื่องราวน่ารักแล้วก็ FC แต่ละคนเนาะก็บอกว่าเนี่ยน่ารักที่สุดเลยค่ะเอื้อย เป็นกำลังใจให้กันละกันป้าแตนให้กำลังใจอีลานี่ค่ะพี่น้องคะขอให้หลานเดินตามรอยป้าแตนนะคะดังๆ ปังๆค่ะลูก น่ารักมากค่ะน้องแตนนี่ค่ะพี่น้องคะโอ้โหถือว่าถึงจะเป็นคอมเมนต์ที่ไม่ยาว แต่รู้สึกว่าเป็นคอมเมนต์ที่แบบว่า คือจังหวะเลยพี่น้องคะมันสื่อได้หลายความหมายแบบสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้นะไอายสุกุณาพรเนี่ย โตแบบโตขึ้นมาสวยมากๆเลยนะคะ พี่น้องเพิ่นบาเนาะเนี่ยสวยด้วย ลูกสาวโตมากๆเลยสวยด้วย จริง ๆ ค่ะพี่น้องรู้สึกว่าอาจารย์พรคือโตเป็นสาวเร็วมากๆเลยเนาะแล้วก็เนี่ยรู้สึกว่าดีใจดีใจแทนน้องดีใจแทนพ่อจ๋าที่มีแบบว่าเป็นศิลปินคือแบบว่าเพิ่นกะ เป็นพี่ตั๊กแตนนะเป็นศิลปินที่แบบโด่งดังมากๆเลยนะพี่น้องคะโด่งดังมีชื่อเสียงทุกคนรู้จักหมด ไม่มีใครไม่รู้จักตั๊กแตนชลดานั่นเอง ถึงจะเป็นคอมเมนต์สั้นๆ พี่น้องคะแต่มันสื่อได้หลายความหมายแล้วก็ได้ใจความที่แบบว่า เออเฮาได้ภาพเป็น FC เฮามาอ่านเฮาก็รู้สึกแบบดีใจแทนน้อง ที่มีคนฮักแล้วก็มีเป็นศิลปินแนวหน้าเป็นศิลปินแบบเป็นศิลปินเมืองไทยอ่ะพี่น้องคะเดี๋ยวมาคอมเมนต์สิก็รู้สึกภูมิใจชื่นใจแทนเนาะแล้วที่สำคัญคือแบบแต่ละคอมเมนต์คือโอ้ยดีแฮงพี่น้องคะเนาะแบบแต่ละคนเนี่ยน้ำตาจะไหลกับน้องเลยค่ะพี่น้องแล้วคือที่สำคัญอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์พี่น้องคะออกมาคอมเมนต์เลยว่าสุดยอดมากเลยครับบอสนกบอกว่าน้ำตาสิไหลครับพี่น้องคะนี่แหละถึงเรื่องเล่าเนาะเพราะว่าอาจารย์ผู้แต่งอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ก็ถือว่าเป็นอาจารย์ที่สุดยอดมากๆแต่งเพลงได้ มีมนต์ขลังเข้ากับคนนั่นเนี่ยพี่น้อง แล้วคือทำนองเสนาะเนื้อหาก็เป็นแบบบ่มีหยังซับซ้อนพี่น้องคะ สามารถฟังเข้าใจจับใจความได้เพียงแค่ฟังครั้งเดียวนั่นเองค่ะพี่น้อง แฟนคลับแต่ละคนแบบ โอ้ย ตอนนี้น้ำตาไหลแล้วค่ะ ดีใจแทน พี่น้องคะ สุดปลื้มขนลุกมากเลย เห็นแล้วชื่นใจแทนมากๆ เลยค่ะ โอ้โห พี่น้องคะ 100 ล้านวิวไปเลยค่ะ แต่ละคนว่า สุดยอดมากเลยลูก พุ้นนะพี่น้องเอ้ย แฟนคลับจะแม่นเพิ่นเว้าดี จะแม่นเพิ่นให้การตอบรับ ให้การซัพพอร์ตดีมากๆ เลย สำหรับเป็นแบบตัวเล็กพริกขี้หนู สำหรับอ๊ายสุณพร เว้าถึงว่าพี่น้อง อ๊ายสุณพรเนี่ยมาไกล แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเด็ดเดี่ยวพี่น้องคะ รู้สึกว่าแบบทำอะไรทำเลย ไปไหนไปกันอย่างเงี้ยพี่น้อง แล้วที่สำคัญคือตอนนี้สำนักงานแต่ละข่าวแต่ละช่องแต่ละอะไร เริ่มแล้วพี่น้องคะ เริ่มที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของน้อง เดี๋ยวเราจะหาข้อมูลอัปเดตแต่ละเพจแต่ละช่องมาให้พี่น้องได้ฟังกันว่ามีทางช่องไหนช่องดังที่เขาได้เอาเรื่องราวของน้องลงให้ได้เห็นกันนั่นเองพี่น้องคะ แล้วเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะคะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งก่อน ใจเสาะบนเกาะนาคีตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงกว่าๆ แล้ว 6 โมงสิทุ่มหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องคะเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตหาเพลงก่อนเนาะ ใจเสาะบนเกาะนาคี ตอนนี้อยู่ที่ 270,000 พี่น้องคะ แน่นอน คิดว่าไม่เกินพรุ่งนี้ หรือพรุ่งนี้ไม่เกิน 9 โมง คิดว่า 1 ล้านแน่นอนพี่น้องคะ ตอนนี้นะคะก็คือติดหนึ่งในมาแรงนั่นแหละ อยู่ที่ 275,300 5,535 หว่างชั่วโมงที่ผ่านมาเพิ่งแค่ 200,000 พี่น้องคะ ตอนนี้ 270,000 แล้ว ถือว่าสุดยอดจริงๆ วันนี้นะคะก็มีเรื่องราวเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจหรือช่องสาวพลอยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวๆ ของน้องอายสุณพรอีกใหม่ครั้งหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ